สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพ และรายการ Healthy Club ของเราในวันนี้นะครับเป็นรายการที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพที่สำคัญที่สุดเลยครับเราต้องมีเทคนิคและวิธีในการดูแลตัวเองที่ดีแต่ก่อนอื่นนะครับเราคงจะต้องมารับความรู้ดูสาระดีๆที่จะมีผู้เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องจะมานำเสนอในรายการของเราหมุนสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆและวันนี้ครับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยที่ผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของคลอโรฟิลล์วันนี้จะเป็นใครกันนั้นไปพบกับท่านอาจารย์กันเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพวันนี้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วแต่ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้เวลานี้ท่านผู้ชมที่กำลังต้องการดูแลสุขภาพห้ามเปลี่ยนทีวีของท่านไปไหนเด็ดขาดครับเพราะว่าบุคคลที่มาพบกับท่านผู้ชมในวันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นบุคคลที่คลุกคลีและเชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างยิ่งแต่จะเป็นใครกันนั้นผมว่าไปพร้อมๆกับผมเลยครับท่านผู้ชมไปพบกับสุภาพสตรีท่านนี้กันเลยดีกว่าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
ขออนุญาตเลยนะครับเป็นธรรมเนียมของรายการคงจะต้องให้แขกรับเชิญรายการได้แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมก่อน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกรหญิงนภาพรเอื้อวงญาติค่ะ
ครับผมขออนุญาตเรียกคุณเจี๊ยบนะแต่ว่าท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับถ้าเกิดผมจะติดปากเรียกว่าคุณหมอเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ผมจะหลุดเป็นประจำทุกช่วงของรายการแต่วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรามาคุยกันหลังจากที่พบกับท่านผู้ชมเป็นประจำเราก็ยังมีสาระและความรู้มานำเสนอเปลี่ยนรูปแบบกันตลอดเวลาแต่วันนี้น่าจะไม่ค่อยเขาเรียกว่า
ค่ะ
ไม่ค่อยน้ำท่วมทุ่งและท่านผู้ชมหลายๆท่านโทรมาแล้วก็สอบถามบอกว่าโอ้โหเวลามันมีจำกัดอยากเข้าประเด็นจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ที่เขาเรียกกันว่าคลอโรฟิลนะครับแต่ว่าคลอโรฟิลเนี่ยมีมากมายหลายแบบหลายอย่างด้วยกันอาจจะเป็นทั้งคลอโรฟิลผงคลอโรฟิลน้ำความแตกต่างมันเป็นอย่างไรอย่างนี้วันนี้ต้องไปถามกับคุณเจี๊ยบก่อน ระหว่างคลอโรฟิลผงกับคลอโรฟิลน้ำมันจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันอย่างไรบ้างไหมครับ
คือคลอโรฟิลน้ำเนี่ยเราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พร้อมดื่ม ใช้ได้เลยแล้วก็ดูดซึมได้ทันที
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปผสมน้ำแล้วก็ แล้วที่สำคัญคือปริมาณของสารคลอโรฟิลที่เราใช้อยู่ใน ผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ยค่ะ
ครับ
มันจะคำนวณมาแล้ว
อืม
ในต่อโดสที่เราใช้ที่เขาเขียนไว้ข้างฉลากว่าควรจะรับประทานเท่าไหร่
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการกินในแต่ละครั้งเนี่ยดีขึ้นถ้าสมมติเป็นผงเนี่ยบางครั้งอาจจะน้อยไปมากไป
อืม
มันก็จะทำให้เกิดเขาเรียกว่าปริมาณในการใช้เนี่ยผิดไปได้แล้วก็ทำให้เกิดผล
อืม ครับ แต่อย่างนี้อีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรารู้จักตัวนี้ไปแล้วครับว่าคลอโรฟิลล์ผงกับน้ำแตกต่างกันอย่างไร คลอโรฟิลล์คืออะไรแล้วมาจากไหนครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะจริงๆแล้วคลอโรฟิลเนี่ยเราสามารถได้จากตัวพืชผักใบเขียว
อืม
แล้วหลังจากการที่เรากินมันก็จะเข้าสู่ร่างกายของเราแต่ว่าคลอโรฟิลจากธรรมชาติจะไม่ค่อยดูดซึม
ครับ ครับ อืม
แล้วเพราะว่ามันไม่ละลายน้ำ
อืม
ดังนั้นเนี่ยตอนปัจจุบันเขาก็เลยมีการพัฒนาขึ้นมาเป็นคลอโรฟิลที่สามารถละลายน้ำได้แล้วเอามาใช้เป็นผลิตภัณฑ์อย่างเช่นเป็นคลอโรฟิลน้ำที่พร้อมดื่มตรงนี้เป็นต้น
อืม
สารสกัดเหล่านี้เนี่ยจะมาจากต้นอัลฟาฟาซึ่งตัวนี้จะมีคลอโรฟิลปริมาณสูงมากจริงๆแล้วถามว่า พืชผักใบเขียวทุกตัวมีไหมมีแต่ว่าปริมาณของคลอโรฟิลที่ได้มาเนี่ยจะมีปริมาณไม่สูงไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของร่างกายในแต่ละครั้งคือต้องต้องบริโภคมากๆ
อืม อ๋อ แสดงว่าร่างกายคนเราก็มีความต้องการคลอโรฟิลล์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่อย่างนี้ต้องถามคุณเจี๊ยบก่อนว่า แล้ว ร่างกายที่มันต้องการคลอโรฟิลล์มันต้องการในการปรับสมดุลเนี่ย ถ้าเราทานในปริมาณเท่าไหร่จึงจะเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ถ้าสมมติเราได้คลอโรฟิลล์น้ำมาสักขวดหนึ่งแล้ว
อืม คืออย่างที่แจ้งไปว่าผลิตภัณฑ์คลอโรฟิลล์น้ำเนี่ยมีการคำนวณปริมาณของคลอโรฟิลล์ที่ร่างกายจะได้รับต่อครั้งของการของการดื่มน้ำคลอโรฟิลล์แล้วก็ต่อวัน
อ่ะ ครับ ครับ อืม
ในปริมาณเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นเพียงพอแล้วค่ะสำหรับในการที่จะช่วยทำให้ร่างกายของเราสมบูรณ์และแข็งแรงแต่ว่าในแง่ของการรักษาคือถ้าเป็นการรักษาเนี่ยจำเป็นที่ต้องกินมากขึ้นอันนี้จะต้องเป็นรายๆไป
ครับ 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 อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าอย่างเช่นคนที่ต้องการรักษาโรคโลหิตจาง
ครับ
ที่เกิดจากตัวธาตุเหล็ก ซึ่งคนนี้จะมีลักษณะคือผิวซีดสังเกตดูง่ายๆเลยถ้าถ้าเปิดเปลือกตาล่างมาเนี่ยจะเห็นเป็น
อ่า ครับ
ไม่มีเลือด
อ๋อ มันไม่แดงแต่ซีดๆครับ
ใช่แล้วก็หน้าตาจะซีดเซียวแล้วก็ไม่ว่าจะทานอาหารมากเนาะมากสักแค่ไหนก็จะทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงเพราะว่า
อืม
ระบบเลือดมันไม่ดี
ครับ
เรารู้อยู่แล้วว่าเลือดเนี่ยเป็นตัวพาออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ในร่างกายทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเป็นคนมีสุขภาพดี
อืม ครับ
แต่ทีนี้พอเลือดไม่ดีขึ้นมาปั๊บมันก็จะทำให้ทุกอย่างรวนไปหมดเลย
ครับ
ค่ะดังนั้นเนี่ยคลอโรฟิลล์ถ้าต้องการที่จะใช้บริโภคเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของโรคโลหิตจางที่ขาดธาตุเหล็กเนี่ยเขาก็จะให้ควบคู่กันกับธาตุเหล็กแล้วก็กินปริมาณคลอโรฟิลล์มากขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการสามารถที่จะช่วยรักษาโรคนี้ทำให้เป็นคนปกติขึ้นมาได้
อืม อืม อย่างเช่นในงานวิจัยหรือว่าบางอย่างเนี่ยครับคุณเจี๊ยบเขาบอกว่า คลอโรฟิลล์เนี่ยมันมีคุณสมบัติโครงสร้างโมเลกุลนะ
อือฮึ
ของตัวคลอโรฟิลล์ที่สกัดออกมาแล้วกับ เอ่อโครงสร้างโมเลกุลของเม็ดเลือดเราเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากตัวนี้จริงป่ะครับ
จริงๆแล้วมันจะมีความต่างกันอยู่เล็กน้อย
อา
เราเรียกว่าฮีม
ครับ
ตัวฮีมเนี่ยจะมีโครงสร้างเหมือนกับคลอโรฟิลเลยแต่ว่าข้างในเนี่ยจะเป็นจะเป็น
ครับ แมกนีเซียม
แมกนีเซียมใช่แล้วก็แต่ว่าของคลอโรฟิลเนี่ยจะเป็น
อืม
copper ตอนนี้คือเราเราเปลี่ยนโครงสร้างมาเป็น
อ๋อ
copper
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้เราคาดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยสามารถที่จะ ให้ผลเหมือนกับฮีม ซึ่งตรงนี้กำลังอยู่ในในแง่ของการวิจัยที่อ่าใช่ใช่
การวิจัยเลย อา ต้องบอกท่านผู้ชมสำหรับท่านใดก็ตามที่เคยได้มีโอกาสใช้คลอโรฟิลล์ไปแล้ว ปรากฏว่าอย่างเช่นพวกนักกีฬา นักกีฬาเขาบอกว่าจากเมื่อก่อนเนี่ยเวลาดื่มน้ำก็คือดื่มน้ำปกตินี่แหละ แต่ปัจจุบันเพียงแค่ผสมคลอโรฟิลล์ลงไปในน้ำก็กลายเป็นน้ำสีเขียวๆ แล้วก็เขาก็ใช้ดื่มเป็นปกติอะครับ แต่มีความรู้สึกอุปทานไปเองหรือเปล่า อันนี้เราไม่แน่ใจ เขาบอกว่าไปเล่นกีฬาแล้วมีความรู้สึกว่า เออ มันเหนื่อยน้อยลงเหมือนกับเวลาหายใจแล้วได้ออกซิเจนมากขึ้นหรือเปล่า
เอ่ออย่างที่แจ้งอะค่ะว่าเลือดเป็นตัวพาออกซิเจน
อืม อืม
แล้วก็ตัวฮีมที่บอกว่ามีโครงสร้างคล้ายคลอโรฟิลล์
ครับ อืม
อาจะเป็นตัวช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงเนี่ย
ครับ
สามารถพาออกซิเจนไปสู่เซลล์ได้มากขึ้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าขบวนการที่เราสามารถนำออกซิเจนเนี่ยไปกับเลือด
ครับ
ได้ดีขึ้นก็จะทำให้สมองแล้วก็ร่างกายส่วนต่างๆเนี่ยมีพละกำลังมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นกระบวนการเผาผลาญในร่างกายที่ทำให้เป็นปกติ
อืม
ทำให้ตรงนี้แหละที่อาจจะทำให้คือจะเรียกว่าอุปทานไหมอ่า
รู้สึกสดชื่น
มันก็คงไม่ใช่อุปทานแต่ว่ากินกับไม่กินเนี่ยเมื่อมันเห็นความแตกต่างแบบนี้แสดงว่ามันมีส่วนในการที่จะเข้าไปช่วยเสริมสร้างในแง่ของระบบเลือด
แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรารู้จักกระบวนการดูแลสุขภาพมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าการดื่มน้ำเป็นประจำอย่างน้อย แปด แก้วต่อวันที่ร่างกายต้องการ นั่นคือตั้งแต่เด็กๆที่เราเรียนกันมาเลยนะครับ
ค่ะ
แต่เนี่ยเราเท่ากับว่าเหมือนกับบังคับให้ร่างกายเราได้ดื่มน้ำเป็นประจำโดยมีเงื่อนไขว่าอุ๊ยใส่คลอโรฟิลล์ไปนิดนึง
ใส่คลอโรฟิลล์
จะได้ทำให้รู้สึกว่าร่างกายดีขึ้น อย่างนี้ก็คือเพิ่มประโยชน์ให้กับร่างกายได้แน่นอน และอย่างนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกกันในเรื่องของคลอโรฟิลล์สำหรับคนที่มีกลิ่นตัวเหม็นมากเหม็นเปรี้ยวเลยนะครับ หรือว่ากลิ่นปากอย่างนี้พูดมา แต่ไม่ใช่กลิ่นปากที่เกิดจากภายในนะครับ แต่งานวิจัยบางอย่างในหน้าเว็บบางเว็บเนี่ยมีบอกไว้ได้ชัดเจนเลยครับว่าคลอโรฟิลล์ช่วยบำรุงรากฟันบำรุงเหงือก แล้วก็ช่วยลดกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจ แล้วก็ลดกลิ่นตัว แต่ไม่แน่ใจว่าในเรื่องราวของงานวิจัยเคยมีงานวิจัยไหนไหมครับ ที่บอกว่าคลอโรฟิลล์สามารถช่วยลดกลิ่นหรือว่าช่วยลดอาการจากแผลอะไรตรงเนี้ย
เอ่อคือมีค่ะงานวิจัยที่เกี่ยวกับคลอโรฟิลล์ที่ช่วยในการต้านเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
บางชนิด
อืม
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดกลิ่นตัวกลิ่นปากกลิ่นอุจจาระ
ครับ ครับ
หรือว่าระบบการย่อยที่ไม่ดีคือเวลาเรากินไปในคลอโรฟิลล์จะช่วยเรื่องระบบย่อยด้วยค่ะ
อืมอย่างนี้ต้องบอกท่านผู้ชมว่าโอ้โหจริงๆแล้วมันยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยครับ แต่ใครก็ตามที่ติดตามรับชมรายการของเรา ท่านจะได้ประโยชน์จากคุณเจี๊ยบ ซึ่งเป็นเภสัชกร แล้วก็เป็นผู้ที่คลุกคลีอยู่กับแวดวงของการดูแลสุขภาพ รับรองได้ว่าท่านจะมีสุขภาพที่อยู่ยั่งยืนยงดูแลลูกหลานได้อย่างดีมากเลย แต่คำถามสุดท้ายครับที่อยากถามคุณเจี๊ยบต้องถามบอกว่าแล้วคลอโรฟิลเนี่ยมันมีประโยชน์กับคนตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้าง
อืม คือจริงๆเราถูกสอนให้กินผักมาตั้งแต่เด็กอืมจริงถ้าคืออยากจะแนะนำว่าคนที่จะกินคลอโรฟิลก็คือคนต้องการที่จะเพิ่มเขาเรียกว่าความแข็งแรงให้กับร่างกาย
อืม
หรือคนที่มีรู้ว่าตัวเองเนี่ยค่ะ ขาดสารอาหาร ไม่ชอบกินผัก แล้วก็ไม่ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่ดี
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าจะถามว่าคนอายุเท่าไหร่กินได้เนี่ยก็คงตั้งแต่เด็กตั้งแต่อายุสองขวบขึ้นไปเลยเพราะว่าคือเด็กต่ำกว่าสองขวบในปกติคุณหมอจะห้ามไม่ให้ทานอะไรอยู่แล้วเพราะว่าระบบการย่อยระบบการดูดซึมอะไรยังไม่เป็นปกติเหมือนกับผู้ใหญ่แล้วก็คนแก่ค่ะที่เริ่มมีเรื่องสภาวะความเสื่อมของเซลล์ของร่างกายตัวคลอโรฟิลก็จะสามารถที่จะไปช่วยปรับสมดุลให้กับเขาแล้วก็เรื่องระบบไหลเวียนของเลือดด้วยแล้วก็ยังเรื่องการย่อยอีกดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าสามารถทานได้
ครับ ครับ อือฮึ อืม
ทุกวัย
แล้วอีกอย่างเดียวแหมไอ้ผมก็ลืมจริงๆเลยนะคำถามเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมแต่วันนี้เนี่ยอยากจะถามอีกข้อเดียวจริงๆครับพี่เจี๊ยบต้องถามว่าแล้วเรื่องราวของแผล ในกระเพาะคลอโรฟิลก็จะสามารถเหมือนกับ ช่วยทำให้เอ่อกระเพาะเราเนี่ยกลับเรียกว่าไม่ค่อยมีแผลหรือว่าลดลดความอักเสบลงได้
อืม ถ้าเป็นในแง่ของรักษาคิดว่าตัวคลอโรฟิลเนี่ยยังไม่สามารถที่จะไปเคลือบแผลหรือในกระเพาะอาหารเหมือนกับพวกสมุนไพรอย่างอื่น
ครับ ครับ
แต่ว่าในแง่ของการป้องกัน
อ่า
ค่ะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยยังอยากจะแนะนำให้ดูแลสุขภาพตัวเองทานข้าวให้ตรงทุกมื้อเพราะว่าคลอโรฟิลช่วยได้ไหมช่วยได้ช่วยป้องกันนะคะแล้วก็ช่วยปรับสมดุลให้ทำให้สุขภาพเราเนี่ยเป็นปกติหลังจากที่เราเนี่ยทำทำลายมันค่ะแต่แต่ที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมาสนใจตัวเองด้วยนั่นคือสิ่งที่อยากจะแนะนำ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมท้ายรายการเดี๋ยวเราต้องฟังว่า หากเราไม่สามารถออกกำลังกายได้หรือจะทำอย่างไรให้สุขภาพเรานั้นดูดีได้ตลอดเวลามีเทคนิคเคล็ดลับต้องนอนยังไงกินอะไรบ้างถามคุณเจี๊ยบเป็นข้อสุดท้ายเลยปฏิบัติตัวยังไงดีครับ นอนวันละกี่ชั่วโมงดี
โอ้เจ็ดถึงแปดชั่วโมงแน่นอนค่ะ
เจ็ดถึงแปดชั่วโมงหายาก
<laughs> แต่ยาเอาขอหกก็ยังดีค่ะ
หายากนะ หกก็ยังดีโดยปกติละครก็เดี๋ยวนี้จบดึกมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งละครบางช่องจบเกือบห้าทุ่มและเราก็ต้องตื่นนอนตอนเช้าเป็นประจำเลย
<laughs> ถ้าอย่างนั้นถ้านอนไม่พอก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์
นะครับ อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือหาเวลาว่างออกกำลังกาย
ครับ
อย่างน้อยวันละ เอ่ออาทิตย์ละสามครั้ง ครั้งละครึ่งชั่วโมง
นั่นคืออย่างน้อยแล้วเนาะ
ค่ะ อย่างน้อยค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวแต่ละเรื่องที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องราวที่ให้ประโยชน์ให้ความรู้แล้วก็อย่างน้อยที่สุดครับ การรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น แล้วก็สามารถดูแลคนอื่นได้ แต่ท่านมีความรักความห่วงใยให้กับคนอื่น อย่าลืมครับคลอโรฟิลเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งสำหรับท่านผู้ชม และช่วงที่สองของรายการเราจะได้มาพบกับบุคคลที่มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ มาโดยตรงแล้วก็จะมาเล่าเรื่องราวดีๆ ให้พวกเราได้ฟังกัน แต่จะเป็นใครกันบ้างนั้น เดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกันในช่วงเบรกที่สองของรายการสักครู่กลับมาพบกันครับ
ไม่มีน้ำข้าวก็โตได้ ปลูกพริกสองไร่ได้ผลผลิตถึง สามพันสองร้อย กิโลกรัม แตงโมผลเดียวหนักเกือบ หก กิโลกรัม ทั้งหมดนี้ต้องอาศัยคู่ซี้เคล็ดลับ ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย ราคาย่อมเยาใช้ได้ผลดีเยี่ยม การันตีจากเกษตรกรไทยทั่วทุกจังหวัด ท้าพิสูจน์ไม่เห็นผลภายใน เจ็ด วัน สามารถนำขวดเปล่ามาแลกเงินคืนได้ทันที
สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ศูนย์ หก หก ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด สาม สาม ศูนย์ เจ็ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเมื่อสักครู่นี้เราได้รับฟังสาระและความรู้ดีๆ แต่รายการในวันนี้ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่าสำคัญที่สุดเลยเนื่องจากบนโลกใบนี้ ยุคปัจจุบันนี้มีการนำเสนอมีการสื่อสารถึงรายการและสินค้าต่างๆ นานามากมาย แต่สำคัญที่สุดครับ เราจะเป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยในตัวเลือกการตัดสินใจว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่และมีทีวีมากมายให้ท่านได้เสพ เขาเรียกว่าเสพสื่อเข้าไป เราจะมีวิธีการเลือกใช้สินค้าหรือบริโภคสินค้าอย่างไรสำคัญที่สุดครับ ผมว่าเราต้องลองฟังจากผู้ที่มีประสบการณ์จริงๆ เขาจะมาเล่าเรื่องราวจริงๆ ที่ได้มีโอกาสใช้และทดลองสินค้ามามากมาย เราจะได้ตัดสินใจได้ว่าสินค้าตัวไหนดีที่สุดในการที่เราจะดูแลสุขภาพของเราในทุกวันนี้กัน และช่วงนี้ครับสำหรับช่วงที่สองของรายการผมจะพาทุกท่านไปพบกับผู้ที่มีประสบการณ์ในการตัดสินใจเลือกใช้สินค้า และเป็นใครกันนั้นไปพบกับ วี ที อาร์ สำหรับช่วงที่สองของรายการ Healthy Club คลับสำหรับคนรักสุขภาพกันเลยครับท่านผู้ชม กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการครับท่านผู้ชมต้องบอกกันว่า ในเบรกที่แล้วท่านใดที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ คงจะได้ประโยชน์สาระและความรู้จากเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็จากอาหารเสริมหลากหลายเลยครับ ที่เราพยายามนำทั้งคุณแพทย์นำทั้งเภสัชกรนำผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้กับท่านผู้ชม แต่หลักสำคัญที่สุดเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์การเลือกใช้ชีวิต เป็นประโยชน์สำคัญมากครับ และวันนี้ผมมีสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งที่มีโอกาสเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆ แล้วก็ จากคนที่บอกว่าเป็นเด็กดื้อครับ วันนี้เลยต้องทดลองสินค้าด้วยตัวเอง ได้ผลจริงๆ เลยอยากนำเรื่องราวดีๆ แบบนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันบ้าง เผื่อว่าจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็การป้องกันดีกว่าการรักษาแน่นอนครับ วันนี้ผมพาใครมาไม่เสียเวลาครับ ไปพบพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ขออนุญาตแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมนิดนึงก่อนดีกว่า
ค่ะ ชื่อลภัสนันท์ค่ะ มาจากสมุทรปราการค่ะ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อน้องค่ะ
เรียกคุณน้องก็แล้วกันนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้นี้แกล้งแซวกันบอกว่าเป็นเด็กดื้อเพราะด้วยความที่เห็นบอกว่าเวลาเราจะทำอะไรหรือว่าจะซื้อจะคิดอะไรเนี่ยค่อนข้างก็ใช้เหตุผลเอาง่ายๆบางคนบอกว่าคือเหตุผลเยอะคนอื่นเลยเรียกเหมือนกับว่าเป็นเด็กดื้อแต่จริงๆเราคิดเพื่อเราต้องการได้ของดีคิดเพื่อดูแลตัวเองมากกว่าและเห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดจะทานอะไรยากมาก ยากไหม
ก็ มันต้องลองด้วยตัวเองค่ะก็คือจะมีความเชื่อมั่น เพราะ
อ่า
หลายๆอย่างจากประสบการณ์ สภาพแวดล้อมรอบข้างเงี้ยก็คือ
อ่า
มันจะไม่ค่อยเห็นผลนะคะ ก็
อ๋อ
พอใครมาแนะนำอะไรคือก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ
คือเราเห็นคนนั้นคนนี้กินอะไรแล้วมัน
ปิดใจก่อน
ค่ะ
ก็ไม่เชื่อแต่ผมว่าอันนี้จริงๆควรจะเป็นเรื่องที่ดีนะ
เรื่องดีนะถ้าเป็นผมก็ต้องต้องดูว่าคนกินเขาดูดีป่ะไอคนที่มาขายเราถ้าเขาดูไม่ดีเราไม่ไม่ซื้ออยู่แล้ว
อ่า ใช่ อืมแสดงว่าไม่ได้ผล
แสดงว่า ไปประทับใจเห็นคนขายเขาดูดีขึ้นหรือไง
ก็มีส่วนนะคะ
ครับใครไปขายให้นะ
อ๋อ
ก็คุณป้า
ป้าป้าจินนาเอารู้จักกันมานานแล้ว
จินตนา ก็รู้จักกันมานานแล้วค่ะ
วันที่เราเริ่มตัดสินใจเพราะอะไรครับ
ก็ตัวเองก็คือมีปัญหาสุขภาพ
อืม
ก็ก่อนที่จะแบ่งปันประสบการณ์ที่ว่าได้รับจากผลิตภัณฑ์ก็คือ ขายตัวเองก่อนแล้วกันก็คือโสด
มี อ่า
ทีนี้ก็คือความโสดของคนเราเนี่ยคือ จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ประจำเดือนก็คือปวดท้องเมนเป็นเมนนี่คือจะปวดท้องตลอดเสร็จแล้วทีนี้พอเวลา
อ่า
เราปวดท้องก็คือยังยังโสดยังสาวอยู่เงี้ย เราก็จะไม่กล้าไปพบแพทย์อะไร
อายหมอ
อืม
เขานับเขาก็คือแนะนำให้ไปให้แพทย์ตรวจ แต่เราก็ไม่กล้าไป ไม่กล้าไปก็จนตอนนี้ก็คืออายุก็คือระดับหนึ่งแล้ว เขาก็บอกว่าเออระดับนี้สมควรที่จะไปได้แล้ว เพราะว่า เพื่อนที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยคือคนโสดก็เยอะ แล้วเขาก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกเนื้องอกพวกซีสต์พวกอะไรพวกเนี้ย เสร็จแล้วทีนี้ก็บอกว่าก่อนที่จะเป็นอันนี้ก็คือเขาจะปวดท้องก่อน อาการของเราก็คือฟังจากเขาแล้วก็เอออาการของเรามันก็เป็นแบบที่เขาเป็นนี่ก็เลยลอง ลอง ไปหาหมอ พอไปพบแพทย์ปั๊บแพทย์สูติก็ตรวจตรวจให้ค่ะ
อ่ะ ภายใน
ก็
อายเลยล่ะตอนนั้น
อายมากเลยค่ะ
มากมากเลยโสดด้วยและให้แพทย์หมอตรวจภายใน
ค่ะ ค่ะอายมากเลยเสร็จแล้วทีนี้
แล้วผลตรวจเป็นยังไงบ้าง
ผลตรวจก็คือเขาบอกว่าปกติ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากปวดท้องเมน ก็คือให้ ให้ยาคุมมากินเขาก็ถามว่าเออเคยกินไหมอะไรเขาก็แนะนำให้กินก็ให้มารอบแรกก็คือสามแผง
อ๋อ ครับ จ้ะ
ให้มาสามแผงปั๊บก็ให้เรากินเสร็จแล้วปั๊บพอเราเริ่มเริ่มเริ่มกินแผงแรก พอ ถึงกำหนดที่ประจำเดือนจะมาประจำเดือนไม่มา พอไม่มาปั๊บ เขาบอกให้กินให้ครบสามแผงก่อนแล้วกลับมาหา พอกลับไปพบแพทย์อีกครั้งพอเรากินครบแล้วเรากลับไปพบแพทย์แพทย์ถามว่าปวดท้องไหมบอกว่า
ไม่ปวดแต่ประจำเดือนไม่มา
ไม่ปวดเพราะว่าเมนไม่มาค่ะก็พอประจำเดือนไม่มาปั๊บหมอก็ถามว่าแล้วอยากให้มาไหมถ้าอยากให้มาก็คือให้ยาบำรุงเลือดมาให้ยาบำรุงเลือดมาทานอีก
อืม
พอมาทานปั๊บก็ให้ยาคุมเพิ่มมาด้วยสามแผง เสร็จแล้วก็มาทานก็คือก็ไม่มาเหมือนเดิมถึงกินยาบำรุงเลือดไปก็ไม่มาเหมือนเดิม พอประจำเดือนไม่มาปั๊บ สุขภาพเราก็จะเริ่มไปเพราะว่าปกติก็คือผู้หญิงเราต้องถ่ายเลือดทุกเดือนทุกเดือนใช่ไหมคะ
แย่ลง
ครับ
ทีนี้พอเราไม่ได้ถ่ายเลือด ผิวพรรณเราก็จะหมองคล้ำหน้าตาเราก็จะไม่ผ่องใสฝ้ากระก็จะเกิด
อืม
พอ แพทย์บอกว่าถ้า ทานหมดครบ สามแผงสุดท้ายนี้ก็คือให้หยุดยังไม่ต้องมาพบแพทย์ก็ได้เขาก็เลยบอกอย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจว่าเออถ้าเกิดเราหยุดยาปั๊บ แล้วเราก็เป็นเหมือนเดิมอย่างเงี้ย เราก็คงไม่ไปแล้ว
อืม
ช่วงที่เรากินก็คือมันได้แค่บรรเทา แต่พอเราไม่ไม่กินยาคุม มันก็ปวดท้องเหมือนเดิม
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไม่ไปพบแพทย์อีก
เลยตัดสินใจลองทานซันคาร่าดู
ค่ะ แล้วทีนี้พอมาเจอกับคุณป้า เมื่อก่อนก็เคยรู้จักกันมาแล้วก็ไม่พบกันมาระยะหนึ่งคุณป้าก็เลยแนะนำ แนะนำให้ทานสังคาร่าก็พอทานปั๊บก็เออ แค่เดือนแรกก็คือรู้สึกแล้วว่ามันบรรเทาอาการได้จริง ๆ แล้วพอทานติดต่อกันมาก็คือตอนนี้ก็คือไม่ปวดแล้ว ไม่ปวด
ไม่ปวดก่อนหน้านี้หน้าท้องใหญ่เหมือนที่ผมบรรยายไหม
ค่ะไม่ ค่ะ ก็ใหญ่ค่ะ
หน้าท้องบาน
พอทานเข้าไปแล้ว
ทีนี้เรารู้แล้วว่าคนที่ปวดท้องเมนนี่ดูหน้าท้องรู้เลย
ค่ะ
รู้แล้วใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้หน้าท้องยุบไปเยอะไหม
ค่ะ ยุบเยอะค่ะ เมื่อก่อนนี้ก็เวลาปวดท้องก็จะปวดเกร็งก็คือท้องมันจะ
ยุบ ครับ
นูนออกอะค่ะ
ครับแล้วเห็นว่าได้ทานคลอโรฟิลด้วยเหรอ
ค่ะคลอโรฟิลด้วย
เพราะดูผิวก็รู้นะฮะว่าเรายังเป็นโลหิตจางอยู่
ค่ะ
นะก่อนหน้านี้น่าจะเป็นเยอะกว่านี้นะอาการคืออะไรยังไงบ้าง
ค่ะ อาการที่มาทานคลอโรฟิลนี่ก็คือปวดหัวเข่า แล้วก็ท้องผูก
ครับ
ท้องนี่ก็คือระบบขับถ่ายนี่ก็คือจะไม่เป็นปกติเลยสองวันสามวันจะถ่ายทีหนึ่ง
ครับ
อืม
แต่พอเราได้ทานคลอโรฟิลไปปั๊บทุกวันตอนนี้ก็คือเป็นปกติ เรารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็คือเราจะระบบขับถ่ายเราก็จะทำงานแล้ว
เหมือนชาวบ้านเลย
ค่ะ เหมือนปกติทั่วไป
คือปกติคนทั่วไปเนี่ยก่อนสิบโมงเช้า ก็จะมีการขับถ่ายโดยที่ไม่ต้องแบบใช้ยาควบคุมใช้อะไร
ค่ะ
แต่ตอนนี้หลังจากเราใช้คลอโรฟิลก็คือเห็นผลเร็วที่สุดเลยคือเรื่องการขับถ่าย
ค่ะ
จากสามวันครั้ง
ค่ะ
ถ่ายทุกวัน
ค่ะ
แล้วจากการปวดหัวเข่าเป็นไงบ้าง
ปวดหัวเข่าก็ดีขึ้นค่ะปกติแล้วก็คือ
เออถามหน่อยก่อนก่อนที่ทำไมทำไมถึงได้ปวดหัวเข่าอ่ะเรารู้ไหมเราทำอะไรมาหกล้มหรือว่ามันใช้งานหนักหรือว่าเราต้องยืนเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ยืนค่ะยืนทำงานก็คือจะทำงานเข้ากะด้วยแล้วก็ยืนทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ อ่าเป็นลักษณะของการยืนทำให้ข้อเข่ามันใช้ได้เยอะ
ค่ะยืนใช้หัวเข่ามาก ค่ะ
และการปวดของเรามันปวดที่เอ็นหรือว่ามันมีเสียงดังก๊อบแก๊บอะไรอย่างงี้ด้วยฮะ
ไม่ดังค่ะแต่ปวดจะปวดช่วง
ปวดเหมือนอย่างนี้ไหมมันมันมันไม่ได้ปวดจี๊ดแต่มันปวดปวดชาปวดแล้วมีความรู้สึกรำคาญกับหงุดหงิดอะ
ช่วงข้อต่อ ค่ะ
แบบนั้นใช่ไหมเออ
ค่ะบางครั้งนี่นอนนอนปั๊บลุกขึ้นมานี่จะเดินไม่ได้เลยต้อง
จริงๆผมเข้าใจถูกไหมอาจารย์คือการปวดลักษณะนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการอาการข้อเข่าเสื่อมนะเพราะถ้าเกิดข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันจะต้องปวดแล้วเจ็บแต่ว่าการปวดชาแล้วมันมีความรู้สึกหงุดหงิดเนี่ยมันเป็นเพราะเรื่องของเส้นประสาทนะ
เส้นประสาทด้วยคือกระดูกนี่เป็นศูนย์รวมเส้นประสาท
ใช่ไหมครับ อ่า
แล้วก็เป็นศูนย์รวมไขกระดูกที่ผลิตเลือด
ครับ
มีหมอนรองกระดูกมีเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ
อ่า
คนที่ปวดเอวปวดหลังคนที่หายใจถี่หายใจเร็วหายใจแรง
อ่า ครับอืม
นี่เกิดจากกระดูกหมดฮะ
อืม
โรคพวกนี้เกิดจากกระดูกอย่าเข้าใจผิดนะฮะเพราะถ้าแก้ที่กระดูกและไขกระดูกเนี่ยอาการเหล่านี้จะไม่เป็น
อื ม อืม
ผมก็ร่วงผิวก็เป็นจ้ำนี่ยังยังยังมองเงาออกว่ายังเป็นจ้ำอยู่บ้าง ในฐานสักสามขวดก็น่าจะหายเลย
อย่างตอนนี้แล้วเวลาทานทานยังไงครับใช้ยังไง
ก็คือจะผสมน้ำตอนเช้าก่อนอาหารเช้าคือจะหนึ่งแก้วแล้วก็ตอนเย็น
ครับ อืม
จะหนึ่งแก้ว
เช้าเย็นแค่นี้เองและ
ค่ะ
ครับ
ตัวซันคาร่ายังทานอยู่ไหมฮะ
สังฆราชก็ทานอยู่ค่ะ
ทานตอนไหนฮะตอนนี้
ทานก่อนนอน สองแคปซูล
อ๋อ อาจารย์ทานคู่กันยิ่งดีเลยไหมอย่างนี้
ยิ่งดีฮะเขาเขาก็ทำงานเสริมกันคู่นี้ต้องทำงานด้วยกัน
เนาะ อ๋อแต่ถ้าเกิดวันนี้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วบอกว่าอุ๊ยอยากทานสองตัวนี้เพราะเป็นผู้หญิงอยากกินอย่างนี้เลยเราแนะนำให้กินตัวไหนก่อนดีครับอาจารย์
ครับ ควรจะดื่มคลอโรฟิลก่อนสักสิบห้าวัน
อ่า
หลังจากนั้นทานคู่กันเลย
ทางคู่กลับมาที่ตัวของน้องบ้างดีกว่าว่าหลังจากที่เราได้มีโอกาสประทับใจทั้งเรื่องของซันคาร่าและก็คลอโรฟิลแล้วมีโอกาสวันนี้มีโอกาสได้ช่วยเหลือเพื่อนๆหรือคนที่เรารู้จักให้เขาสุขภาพดีบ้างไหม
นะครับ
ค่ะก็อยากจะบอกพี่น้องทุกท่านนะคะที่รับชม สุขภาพดีไม่มีขายถ้าอยากได้ต้องดูแลนะคะอย่าดื้อเหมือนดิฉันถ้าเกิดพี่น้องเกิด มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพตั้งแต่เริ่มต้นนะคะให้ พี่น้องเริ่มดูแลรักษาตัวเองเลยอย่าปล่อยให้เวลานั้นผ่านเนิ่นนานไปนะคะเดี๋ยวจะเสียใจและสายเกินแก้ค่ะ
อ้าวขออนุญาตถามอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะว่าบางคนอาจจะอยากติดต่อกับเราเองมีเบอร์โทรที่พอจะบอกได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะถ้าสนใจซันคลาคลอโรฟิลนะคะศูนย์ แปด เก้า สอง สอง เก้า หก สี่ ห้า หกค่ะลภัสนันท์ค่ะ
อืมไม่แน่ใจว่าจดทันหรือเปล่าแต่ว่าเบอร์โทรที่โชว์อยู่ตลอดรายการท่านสามารถจดแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับท่านได้แน่นอนแต่วันนี้ต้องบอกก่อนครับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดีมีประโยชน์ใช้วิจารณญาณของตัวเองทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ไปตรวจร่างกายประจำปีกับแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งอาหารเสริมไม่ใช่ยาไม่มีคุณสมบัติป้องกันรักษาโรคแต่วันนี้ครับประสบการณ์ดีๆผ่านออกจากปากของผู้ใช้จริงๆ มีประโยชน์มากครับ เก็บความรู้เหล่านี้ไว้จะได้ช่วยเหลือคนอื่น แต่สำคัญที่สุดเลยระวังเรื่องของปลอมและลอกเลียนแบบ อย่าไปซื้อตามร้านที่วางจำหน่ายโดยทั่วไป ของแท้ไม่มีวางขายครับ ท่านต้องโทรศัพท์สั่งซื้อจัดส่งให้เท่านั้น หรือตัวแทนไปส่งให้กับท่านเอง เท่านั้นเอง ท่านนี้ก็จะได้ประโยชน์แล้วก็เรื่องราวดีๆ ผ่านจากรายการของเราอ้าววันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านก่อนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
รายการดีๆ สาระดีๆ จะกลับมาพบท่านผู้ชมได้ใหม่เป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสามคนต้องขอขอบคุณที่ท่านติดตามรับชมรายการของเราตลอดมาสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับรายการในวันนี้ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์สาระความรู้ที่จะสามารถทำให้สุขภาพของเรานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไปและรายการของเราครับจะพยายามนำสาระสิ่งดีๆ มานำเสนอให้ตรงใจกับท่านผู้ชมมากที่สุด แต่ท่านผู้ชมอยากรู้เรื่องอะไร อยากให้เรานำเสนออะไรนั้น ท่านผู้ชมสามารถติดต่อกับพวกเราได้ผ่านทาง Facebook ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับ รายการดีๆ สาระดีๆ จะกลับมาพบกับท่านผู้ชมได้ใหม่ ทุกวันในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ผมเอสตาร์ซันชายพร้อมน้องทีมงานต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรมสามมิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่สองครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรมสามมิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมีสองแผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับ กล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลขห้าหลักหรือหกหลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ